สวัสดีครับ FC Eka Channel ทุกท่านครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นหลังเกมนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซูเปอร์ซันเดย์นะครับ คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แพ้คาบ้านให้กับทางสเปอร์ เละเทะเลยครับ1-6 เราจะมาจับประเด็นและก็สิ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้นในเกมที่แมนยูแพ้คาบ้านต่อสเปอร์ ผมจัดให้เต็มที่เลยครับ 6 ข้อใหญ่ๆ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ ฟังกันจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ติดกระดิ่งยังไงรบกวนกดติดตามช่องทางของ Eka Channel ด้วยนะครับ ว่ากันครับในประเด็นแรกกันก่อนนะฮะสถิติที่ย่ำแย่มากๆของปีศาจแดงเกิดขึ้นในยุคของโอเล่กุนนาโซชาครับ ไก่ได้ทองบุกถล่มผีแดงส่งผีลงหลุม6-1ครับนี่คือชัยชนะของผู้จัดการทีมที่ได้รับการขนานนามว่าทำทีมน่าเบื่อสุดๆเล่นชวนง่วงสุดๆหมดยุคไปแล้ว แต่สเปอร์ชนะได้ 6-1 แล้วเจ้าพ่อสถิติอย่างออปต้านะฮะก็มีการบันทึกสถิติอันน่าปวดใจของบรรดาแฟนผีเอาไว้แบบนี้ครับ ออปต้าบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่เคยเสียถึง4ประตูในการเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมาก่อนครับ คือนับรวมในพรีเมียร์ลีกเนี่ย 1,079 นัดไม่เคยเสียประตูแบบนี้มาก่อนแต่โอเลนาโซชากับลูกทีมดันสร้างประวัติศาสตร์อันน่าขมขื่นได้แบบเหลือเชื่อนะครับ เท่านั้นไม่พอนะฮะมันยังมีอีกฮะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเสีย6ประตูคาบ้านนะครับเป็นครั้งที่3ในประวัติศาสตร์ของตัวเองครับครั้งแรกเกิดขึ้นในปี 1996 ครับต่อเซาท์แฮมป์ตันและปี 2011 กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ยับเยินคาบ้านแล้วก็ในค่ำคืนที่ผ่านมากับสเปอร์นะครับ นั่นทำให้แมนยูไนเต็ดนะครับเก็บได้เพียง3คะแนนจาก3เกมแรกในซีซั่นนี้ครับชนะ1นอกบ้านและคาบ้าน2นัดครับ ประเด็นต่อมานะครับเละเทะและเกมจบตั้งแต่ในครึ่งแรกครับครึ่งแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบอกได้คำเดียวว่าเละเทะเละเทะอย่างสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฟุตบอลในสนามมั่วซั่วมากๆครับโดยเฉพาะแนวรับ4คน แบ็คขวาแบ็คซ้ายคู่เซนเตอร์คุมโซนมั่วซั่ว mark ตัวประกบตัวมั่วซั่วจ่ายบอลก็ยังมั่วหลับหูหลับตาจ่ายอย่างกับเด็กประถมที่เพิ่งจะหัดเล่นบอลอะไรประมาณนี้เลย ถ้าใครได้ดูนะถ้าใครได้แค่ว่า ตื่นขึ้นมาแล้วเช็คผลบอลผ่านทางโทรศัพท์มือถือแล้วไม่ได้ดูเนี่ย บอกเลยนะครับว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ แบ็กสองฝั่งครับ หลุดตำแหน่ง อย่างน่าเกลียด เซนเตอร์มีอยู่คนหนึ่ง เล่นติดแอคติดประมาท อีกคนหนึ่งเล่นแบบมั่วซั่ว mark ไม่ดี แล้วก็เสียกระบวนไปหลายจุดมาก ไม่ใช่แค่ว่าแนวรับเท่านั้น กองกลางพอโดน pressing ก็ไปไม่เป็น เพราะว่าสเปอร์เนี่ยโอ้โหรุมใส่แบบ 2 รุม 1 3 รุม 1 พอโดนอะไรแบบนี้หนักๆเข้าไปไม่เป็นครับ เท่านั้นไม่พอ พอแดนกลางคุม control ไม่ได้ บอลไม่ไปถึงหน้า นักเตะแดนหน้าที่มี ก็ ต่างคนต่างเล่นเป็นประเภทชายเดี่ยว ขาดทีมเวิร์ก สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เห็นได้ชัดๆเลย ว่าทำไม ยูไนเต็ดถึงจบเกมตั้งแต่ 45 นาทีแรกเท่านั้น ข้อแรกเลยนะครับ ก่อนที่จะโดนใบแดงนาทีที่ 28 จากอองโตนี่มาร์กซิยาล ในช่วงณเวลานั้นเนี่ยสเปอร์เป็นฝ่าย control ได้แทบจะทั้งหมด ครอบครองสถานการณ์ได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด ทั้งที่มี 11-11 ครับ แล้วสเปอร์ก็สามารถขึ้นนำไปได้ 2-1 ยูไนเต็ดนำก่อนจากจุดโทษ แล้วบรูโน่ แฟร์นันด์ก็ยิงได้ แต่ไม่สามารถคุมสถานการณ์เอาไว้อยู่ในมือได้ กลับกลายเป็นว่าปล่อยให้สเปอร์ยิงแซงขึ้นนำเป็น 2-1 สิ่งที่เห็นคือ ขาดความกระตือรือร้น ขาดทีมเวิร์ก และ game plan ของโซชาใช้ไม่ได้ ข้อต่อมานะครับ การติดประมาทของผู้เล่นเกมรับ เอริกไบยี่ พยายามที่จะเซตบอลหรือว่าบิวอัพจากแดนหลัง เขาส่งบอลให้กับมาติชครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเสี่ยงมาก เพราะว่าถ้าคุณอ่านเกมเนี่ยมันจะเห็นได้เลยนะครับว่านักเตะสเปอร์ กำลังจ้องมาติชอยู่ที่ว่างอยู่และหันหลังให้กับพวกเขา แล้วไบยี่ก็ส่งต่อให้กับมาติช โดยที่มันจวนตัวแล้วนักเตะสเปอร์ก็เข้ารุมทันที จังหวะนั้นผมเชื่อว่าแฟนผีรู้สึกได้ทันทีว่า โดนแน่ๆว่ะ และโดนจริงๆครับ เพราะว่าสเปอร์วางกับดัก แล้วสามารถวางได้สำเร็จครับ pressing เสร็จปุ๊บ แล้วพวกเขาฉกฉวยโอกาสตรงนั้นได้ดี แล้วก็เสีย 3-1 นะครับทำให้เกมเนี่ยกู่ไม่กลับเลยหลังจากที่เหลือ 10 คนได้ไม่นานเท่านั้น เอริกไบยี่พลาด เท่านั้นไม่พอนะครับแฮร์รี่แม็กควายก็พลาดด้วยในประตู 1-1 จังหวะนั้นนะครับแฮร์รี่แม็กควายเจ้าของค่าตัว 80 ล้านปอนด์กองหลังที่แพงสุดของโลก กองหลังที่ว่ากันว่าน่าจะดีที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในชุดปัจจุบันนี้ ดันเล่นพลาดครับอย่างน้อยๆ 2-3 หน มงไปชนกับไบยี่เสร็จปุ๊บ มงกลับคืนให้เดกอาเบาไปครับน้ำหนักไม่ได้เรื่องเลย แล้วก็ไปขัดขวางกับลุคชอเสร็จปุ๊บก็ถูกตองกีเอโดเบเล่หลุดเข้าไปยิง งงเลยฮะ แม็กควายเล่นแบบนี้ทำเอางงกันทั้งโลกเลย และลูกสเปอร์ที่ขึ้นนำ 2-1 อันนี้ชัดเจน กองหลังของแมนยูไนเต็ดขาดสมาธิอย่างรุนแรงครับจังหวะนั้นสเปอร์ได้ฟรีคิก แทนที่นักเตะยูไนเต็ดที่อยู่ใกล้กับรัศมีของลูกบอลเนี่ย จะขยับเข้ามาแล้วก็พยายามที่จะบังบอลเพราะเขาต้องรู้สิครับว่า นักเตะสเปอร์นั้นฉลาดกันหลายคน เซนส์บอลยอดเยี่ยมกันหลายคน แล้วไม่ทันไรครับเสียสมาธิอยู่ในขณะนั้นแฮร์รี่เคนรีบตั้งบอลเร็วแล้วก็ ส่งบอลให้กับทางซนฮึงมินหลุดเข้าไปยิง ทั้งที่จังหวะนั้น แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับต้องโดนตำหนิเลยเขาอยู่ตรงนั้นแต่ทำไมเขาถึงไม่ยอมมาบังบอล นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าเละเทะและทำให้เกมจบ ตั้งแต่ในครึ่งเวลาแรกครับ ลำดับต่อมานะครับ character ทัศนคติผิดเพี้ยน การวางแผนของโค้ชผิดพลาด นี่คือสิ่งที่ผมได้เห็นครับ การแพ้สกอร์นี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ แมนยูเคยแพ้แบบเละเทะแบบนี้มาแล้ว แต่สิ่งที่แย่แล้วมันทำให้แฟนผีรู้สึกแย่มากๆก็คือทัศนคติที่แสดงออกมาในสนามมากกว่านะครับเข้าใจครับถ้าใครมองว่าการที่ยูไนเต็ดเนี่ยเหลือผู้เล่น10คน10สู้ต่อ11กับสเปอร์มันย่อมต้องเหนื่อย เข้าใจว่าถ้าแฟนผีบางคนจะอดครวญว่า มาร์กซิยาลโชคร้ายนะครับจังหวะนั้นครับพี่กามันควรจะต้องเป็นใบแดง2ใบกับลาเมล่าหรือเป็นใบเหลืองทั้ง2คนเลยเพราะว่าลาเมล่าเองเริ่มก่อน แล้วก็มาร์กซิยาลตอบโต้กลับไป ซึ่งแน่นอนครับการตัดสินใจของแอนโทนีเทเลอร์มันก็ทำร้ายและก็ทำลาย ยูไนเต็ดด้วย แต่เมื่อมันจบไปแล้วตรงนั้นมันพลาดไปแล้วสิ่งที่คุณจะต้องทำได้คือตั้งใจและก็มุ่งมั่นให้มากขึ้น ตัวน้อยกว่า1คนแต่คุณต้องรู้สิครับพอน้อยกว่าปุ๊บคุณจะต้องทำอย่างไรเป็นอันดับแรก ต้องวิ่งให้เยอะกว่าเดิมขยันกว่าเดิมมุ่งมั่นกว่าเดิมแต่นี่อะไรครับนักเตะแมนยูแทบจะเดินเล่น เดินทอดน่องกันแบบสบายๆแบบเหมือน ตัวเองยอมแพ้ไปแล้วอ่ะ แล้วที่สำคัญหลังจากนั้นนะครับพอเหลือ10คน เล่นกันสเปซสปะจ่ายบอลใกล้ๆก็ยังไม่ตรงไม่มีความมุ่งมั่นมากพอที่จะกลับมาสู่เกม ไม่มีความกระตือรือร้นมากพอไม่มี การ active มากพอเลยไม่มีอะไรจริงๆครับมันแย่จนแบบว่าน่าตกใจ หลายเกมครับ10คนเนี่ยมันสู้11คนได้ถ้าคุณมี game plan ที่ดีถ้าคุณมีความตั้งใจที่ดี แต่ยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้ไม่มีครับในขณะเดียวกันครับ character ทัศนคติที่ถูกถ่ายทอดออกมาในสนามมันแย่ไปแล้วนะ game plan tactic ต่างๆของโซชาก็ยังแย่ตามด้วย พักครึ่งครับ โซชาเลือก เปลี่ยนเอาเฟร็ด กับแม็กโทมิเน่สองกองกลางในเชิงรับลงมาเล่นแทนมาติชกับบรูโน่แฟร์นันด์มาติชพอเข้าใจได้ครับ แต่บรูโน่แฟร์นันด์ ทำไมต้องเปลี่ยนด้วยเกิดอะไรขึ้นเขาเจ็บหรือเปล่าไอตอนที่ผมอัดอยู่ในขณะนี้ยังไม่ได้ทราบผลว่าเฮ้ยที่เปลี่ยนไปเนี่ย เป็นเพราะว่าเจ็บไหม แต่ถ้าคุณอยากจะ เน้นเกมรับโอเคคุณเปลี่ยนเอาลงมาสิสกอตต์แม็กโทมิเนมาวิ่งไล่ก็ได้เฟร็ดมาวิ่งไล่แต่บรูโน่แฟร์นันด์คุณจะเก็บไว้หรือเปล่า เพราะเขาคือคนที่ขยันที่สุดเลยนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกแต่คุณดันถอดก็ออกจากสนามแล้วทิ้งปอป็อกบาที่ ไม่ใช่เป็นนักเตะที่ขยันขันแข็งอยู่แล้วอยู่ในสนามแทน อันนี้น่าสนใจมากสำหรับการตัดสินใจของโซชา นักเตะอาจจะเล่นแล้วดูแย่ครับแต่ character ของทีมมันจะเป็นอย่างไรมันก็ขึ้นอยู่กับการถ่ายทอดจากผู้จัดการทีมครับแต่ผู้จัดการทีมอย่างโซชา มันไม่ได้ถ่ายทอดอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าแฟนผีมีความหวัง หลังจากที่กลับมาเล่นในครึ่งหลังได้ ลำดับต่อมาครับ พอแพ้เละแบบนี้ใครกันล่ะที่ต้องรับผิดชอบ เวลาที่ทีมของคุณ มีผลงานเลวร้าย มันมีไหมครับในโลกนี้ที่มีการปลดเจ้าของทีมเจ้าของสโมสร ตอบให้ครับว่าไม่มี เวลาที่ผลงานทีมของคุณเลวร้ายมันมีไหมครับที่ต้องแบบเปลี่ยนบอร์ดบริหารยกชุด ไม่มี แล้วถ้าเวลาที่ทีมของคุณผลงานเลวร้าย มีไหมครับที่จะโละ นักเตะชุดปัจจุบันออกยกชุดเลย ไม่มีส่วนใหญ่แล้วนะครับผลงานแย่ ฟอร์มห่วยแบบนี้ ไม่มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แบบนี้ ผู้จัดการทีมครับ ที่ต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นการไล่ออกหรือ ไขก๊อกออกเอง เพราะกุนซือเป็นคนที่ มีส่วนที่ต้องรับผิดชอบสูงสุด เพราะกุนซือเป็นแม่ทัพเป็นผู้นำของทีมชุดนี้ เป็นคนจัดการทุกสิ่งทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการจัดการภายใน การวางแผนการแก้เกมการเลือกตัวนักเตะ อะไรแบบนี้ครับ ซึ่งนาทีนี้บอกเลยนะครับว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่า โซชาทำฟอร์มได้แย่ตั้งแต่ต้นซีซั่น เกมล่าสุดแพ้เละคาบ้าน แล้วถัดจากนี้มีเวลา2 วีค ถ้าอยากจะเปลี่ยนตัวโค้ชเปลี่ยนได้ทันทีครับ ยิ่งเปลี่ยนเร็วยิ่งดีเพราะว่ามันจะทำให้โค้ชคนใหม่มีเวลาในการที่จะเซตทีมเตรียมความพร้อมกับทีมในช่วงเวลา week 2 week เนี้ย ก่อนที่จะลุยกันอีกรอบหนึ่งในสุดสัปดาห์ที่ 17-18 ตุลาคม ซึ่งแน่นอนครับกุนซือมีระดับเพียบไปด้วยบารมี มีประสบการณ์และแน่นอนครับแท็กติกน่าจะเหนือกว่าโซชาด้วยมีอยู่หลายคนหนึ่งในนั้นครับมีมาซิมิเลียโน อาลิกรีอดีตกุนซือของยูเวนตุส ใครต่อใครก็ชื่นชมแล้วก็ยอมรับในฝีมือของเขา รวมไปถึงมาริโซ โปเชติโน่ครับ อาจจะเป็นกุนซือที่ ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมายขนาดนั้นแต่เขามีแท็กติกที่มันชัดเจน จาก 4-5 ปีที่คุมทีมสเปอร์ นี่แค่ต้นฤดูกาลเท่านั้นครับ ผ่านพ้นมาแค่ 3-4 นัด ยังมีเวลามากพอในการที่จะปรับจูนเปลี่ยนแปลงปรับปรุงต่างๆแต่ก็ไม่รู้ว่า บอร์ดบริหารจะคิดแบบนั้นหรือเปล่าเพราะว่าเขาอาจจะมองโซชาลงมาว่าเฮ้ย ชอบโซชานะไม่ค่อยหืออือไม่ค่อยมีปากมีเสียง ถ้าเป็นกุนซือบางคนบอร์ดบริหารเดินงานแบบนี้อาจจะไม่ค่อยพึงพอใจหรือเฮ้ยก่อนหน้านี้เคยวางเป้าหมายเอาไว้ว่าโจดอนซานโชจะไปซื้อมาหรือจะเป็นกองหลังที่อยากได้แต่ถ้าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรโซชาก็ใช้ชุดนี้ต่อไปอะไรแบบนี้ ก็เป็นได้ ตระกูลเกลเซอร์อาจจะยอมรับหรือว่า เปิดโอกาสให้กับโซชาก็เป็นได้ ทีนี้ถ้าถามครับ ว่าโอเล กุนนาร์โซชาเนี่ย ควรจะอยู่ต่อหรือจะไป ควรจะให้โอกาสต่อหรือเฮ้ยมันพอแล้ววะ เอางี้นะครับ เราตัดฤดูกาลที่แล้วออกไปครับลองเช็คฟอร์มเช็คผลงาน ในฤดูกาลนี้ล้วนๆเลย คุณพึงพอใจหรือเปล่าผมถามแฟนผีก่อน ผมเชื่อว่าแฟนผีส่วนใหญ่ไม่พอใจครับเพราะว่าอะไรครับก่อนที่จะมาแพ้กับทางสเปอร์ ยูไนเต็ดชนะมา3เกมซึ่งบางคนว่าจะเอาอะไรนักหนา จะชนะ3เกมนะผลงานก็ถือว่าโอเคนี่แต่ถ้ามองลึกลงไป ฟอร์มการเล่นไม่น่าประทับใจใดๆเลยครับ วันเจอกับลูตันทาวน์เป็นเกมที่อึดอัดครับแต่โชคดีที่คู่แข่งคุณภาพต่ำวันเจอกับไบรตันที่ชนะ 4-3 ครับคำคำเดียวครับโคตรมหาเฮง หรือจะเป็นเกมที่เจอกับไบรตัน ที่ส่งสำรองลงมากว่าจะชนะก็หืดจับคอเหมือนกันครับแล้วฟอร์มการเล่นในสนามก็ ไม่ได้ดีด้วยครับทั้ง3เกมที่ผมบอกมา บอลของโซชาไม่มีอะไรมากครับเคาะกันไปเคาะกันมารอให้คู่แข่งลงไปตั้งรับกันหมด เสร็จปุ๊บค่อยๆเดินเจาะทีละนิดทีละน้อยแต่ถ้าเล่นแบบนี้เนี่ย มันก็ทำให้ตัวเองเนี่ย มีโอกาสที่จะยิงประตูยาก เพราะว่ายิ่งถ้าเจอกับคู่แข่งที่มีความเหนียวในเกมรับ เล่นรถบัส2ชั้น มันเจาะลำบากครับ ถ้าคุณขาดความหลากหลายคุณยังเล่นสเต็ปที่มันช้าเกินไป ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับที่ผ่านมาเนี่ยโซชาเขาพึงพอใจกับแนวทางการนำทีมของเขาหรือเปล่าแค่นี้เองเหรอ หรือแฟนผีมีใครบ้างครับที่ชื่นชอบในแนวทางของโซชาแบบนี้ คำถามสุดท้ายครับ ยังต้องให้เวลากับโซชาหรือไม่ ตลอดเกือบ2ปีครับของโซชา มันยังไม่มีภาพที่มันชัดเจนมากว่า ในอนาคตข้างหน้า ยูไนเต็ดจะมีอนาคตที่สดใส ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับเป๊ปไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับเจนคล็อป ในช่วงเวลาที่โซชาทำเอาไว้สมมติว่าโซชาทำงานมาแล้วประมาณ2ปี มันเอาไปเปรียบเทียบกับเป๊ปแล้วก็คล็อปไม่ได้เลย ลองเปรียบเทียบใกล้ตัวนิดหนึ่งอย่างเช่นถ้าเป็นอาร์เตต้าล่ะ มิเคลอาร์เตต้า ทำงาน กับอาร์เซนอล ไม่ถึงปี แต่ทรงการเล่นเขามีแบบแผนชัดเจน และดูดีมีอนาคตแถม ได้แชมป์มาเรียบร้อยแล้ว หรือจะเป็นนูโน่ เอสโปรซานโตครับโอ้โห นี่คือบอลระบบชัดๆในแต่ละปีมีพัฒนาการของตัวเอง แล้วก็คาดหวังผลการแข่งขันได้หรือจะเป็น ทีมที่อยู่ใกล้กับทางแมนเชสเตอร์ครับอย่างเอเวอร์ตันภายใต้การคุมทีมของคาร์โล อันเชล็อตติครับ เป็นบอลที่มีทรง แล้วก็เห็นทิศทางของอนาคต ชัดเจนครับ โอเคอาจจะมีบางคนบอกว่า ก็ต้องให้เวลาหน่อยแหละ โซชาได้นักเตะที่ต้องการแล้วหรือยังให้เวลาเขามากพอแล้วหรือยังครับ คำถามแบบนี้ผมเชื่อว่ามันมีคำตอบอยู่แล้วฮะ ได้นักเตะต้องการแล้วหรือยัง เขาเป็นคนซื้อแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับเป็นคนซื้อวานบิสซากาเป็นคนซื้อดานิเอลเจมส์ เป็นคนซื้อดอนนี่แฟนเดอร์เบก หรือก็จะเป็นเอสันกาวานี่ที่เขาต้องการ นั่นเนี่ยเขาซื้อหมดครับแล้วบอร์ดก็สนับสนุนครับ ไอ้เรื่องเจโดซานโชอาจจะเป็นเรื่องของที่ มันเดินหน้าต่อกันไม่ได้จริงๆแต่ที่ผ่านมามันก็มากพอหรือเปล่า กับผู้เล่นที่เขาต้องการแต่ทำไมยังทำให้ บอลของยูไนเต็ดเนี่ย มีทรงกว่านี้ไม่ได้ ตอนนี้ยูไนเต็ดของโซชา มันเหมือนกับหมดมุก มันเหมือนกับว่าวางแผนไม่ได้ แก้เกมไม่ได้คุณภาพทีมไม่ได้ มันชัดเจนที่สุดนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับแม่ทัพครับทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับพ่อครัว วัตถุดิบของยูไนเต็ดเนี่ยไม่ใช่ขี้เหร่ ถ้าเปรียบเทียบกับเอเวอร์ตันเปรียบเทียบกับอาร์เซนอลเปรียบเทียบกับ ไบรตันเปรียบเทียบกับเวสต์แฮมทำไมทีมเหล่านี้ ถึงเล่นบอลกันอย่างมีระบบได้แต่ทำไมแมนยูจะทำไม่ได้ มันเป็นเพราะ โซชาชั้นไม่ถึงหรือเปล่า มันเป็นเพราะ โซชาคุณภาพไม่ได้หรือเปล่า มันเป็นเพราะกึ๋นของเขามันไม่ดีพอหรือว่ามันไม่มากพอที่จะคุมทีมใหญ่อย่างยูไนเต็ดหรือเปล่า ผมเชื่อว่าแฟนผีมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วครับ และคำตอบอยู่ในใจนั้นก็คือการเปลี่ยนแปลงโค้ชน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดในช่วงเวลานี้ การแพ้ 1-6 และสภาพทีมไม่ค่อยดี ทรงการเล่นไม่เห็น ตั้งแต่ต้นฤดูกาลที่ผ่านมามันก็ชัดเจนแล้วนะครับว่ายูไนเต็ดควรจะเลือกแบบไหน คุณลองคิดดูนะครับถ้าการแพ้แบบนี้มันเกิดขึ้นกับเชลซีในยุคที่เสี่ยหมีเฮี้ยบมากหรือจะเป็นบาเยิร์นหรือจะเป็นเรอัลมาดริดทีมเหล่านั้นเนี่ย โซชาไปนานแล้วนะฮะ ไม่ต้องสืบเลยแล้วยิ่งเกิดขึ้นในช่วง ทีมชาติด้วยเนี่ย บอกเลยนะครับว่าโซชาไม่รอด นะครับทีนี้ก็ต้องรอดูฮะ ว่าบอร์ดบริหารเนี่ยจะตัดสินใจอย่างไรหรือโซชาจะมาแนวแบบยอมรับสภาพตัวเอง ว่า มันดันไปไม่สุดแล้วล่ะ คงจะต้องยอมสละเรือจะต้องยอมสละแล้วก็เปิดโอกาสให้คนที่มีฝีมือมากกว่าเขาได้เข้ามาคุมทีมแทน อันนี้ต้องรอสถานการณ์ต่อครับแต่บอกเลยนะครับว่าจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับเอาล่ะนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่อยู่รับฟังกันแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยนะครับใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ติดกระดิ่งยังไงรบกวนกดติดตามช่องทาง Eka Channel ด้วยครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ